ดึงให้ตึงๆนิดหนึ่ง เท่าที่เราจะดึงได้เพราะว่าถ้าดึงแรงริบบิ้นตัวนี้มันก็จะขาดนะครับวันนี้มาทาบกิ่งอะโวคาโดกันนะครับ หลังจากที่เราทำการ เสียบยอดไปแล้วก็มาทดสอบ การทาบกิ่งนะครับเป็นกิจกรรมที่2เมื่อวานก็ได้เตรียมพื้นที่ไว้แล้วก็จะมี ต้นตออะโวคาโดนะครับเป็นต้นตอที่เพาะเมล็ด และนี่ก็เป็นต้นอะโวคาโด ที่ปลูกกำลังแตกยอดดีๆในการ ทาบกิ่งนั้นจะต้องมาที่ต้นของมัน นะครับเพราะว่า ยอดหรือกิ่งของมันจะต้องอยู่กับต้นนะครับ โดยหลักการ ก็จะมีอุปกรณ์ มีดคัตเตอร์นะครับวันนี้เปลี่ยนไว้ใหม่ คมเฉียบเลย และอันถัดมาก็จะมี ริบบิ้นพลาสติกสำเร็จรูปซื้อจากร้านค้ามาตัวนี้มันยืดหยุ่นดีครับดึงก็ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่มันทนนะครับ เอาขั้นตอนวิธีการก็ไม่ยากครับดูขั้นตอนกันไปเรื่อยๆก่อนอื่นให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นกระป๋องซึ่งเป็นฐานรองถุงตัวนี้เพื่อให้มันสูงขึ้นแล้วก็จะ ได้ระดับอย่างนี้พอดีนะครับตัวนี้ผมใช้เทคนิคพิเศษก็คือจะใช้ถุงพลาสติก เทน้ำใส่แล้วก็จะมัดไว้ตรงนี้เพื่อรักษาความชื้นนะครับรักษาความชื้น บางวันที่เราไม่ได้รดน้ำ กันลืมนะครับมันก็จะไม่ตายนะครับความชื้นก็จะมีอยู่ในนี้นะครับ โอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ใบก็ค่อนข้างจะเยอะ ตัดทิ้งบ้างก็ดีนะครับ ปกติแล้วเขาจะใช้กิ่งกระโดงสำหรับเป็นกิ่งในการ ทาบกิ่งนะครับ ตัวนี้มันกิ่งกระโดงมันมีน้อยเราก็เลยใช้กิ่งข้างก็คงน่าจะได้อยู่นะครับ อันดับแรกก็คือเทียบดูความสูงก่อน หลังจากได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้วเราก็ ใช้มีดคมๆเฉือนนะครับ การเฉือนต้องระมัดระวัง ให้มันเข้าไปประมาณสัก1/3ความลึกนะครับอย่าให้เกินครึ่ง ของยอดของกิ่งมัน เสร็จแล้วเราก็มาวัด ความยาวของ ต้นต่อให้มันพอดี กับความสูงของไอ้ กิ่งที่เราต้องการที่จะทาบกิ่ง เฉือนด้วยมีดที่คมๆนะครับ พยายามอย่าให้มันบอบช้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ พยายามหมุนให้มันได้ องศากัน ขั้นตอนต่อมาก็พันด้วยเทปใส การพันเทปใสนี่เราจะเริ่มต้นจาก ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน เหมือนกับเรามุงหลังคานะครับ มุงหลังคาก็มุงจากข้างล่างข้างบนเพื่อป้องกัน น้ำไม่ให้มันรั่วเวลา ฝนตกหรือเวลาเรารดน้ำต้นไม้น้ำจะไม่ได้ไม่ซึมเข้า พันขึ้นมาให้มันมิดแผลที่เราผ่าไว้นะครับ ดึงให้ตึงๆนิดหนึ่ง เท่าที่เราจะดึงได้เพราะว่าถ้าดึงแรงริบบิ้นตัวนี้มันก็จะขาดนะครับเพราะว่า ความเหนียวความทนมันก็ อยู่ในระดับของมันนะครับ เอาซะหน่อยสัก 4-5 รอบยิ่งดีครับ ยิ่งพันให้สนิทได้เท่าไหร่มิดชิดได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าตัวนี้มันหมายถึง ความเป็นและความตายของต้นไม้เรา มันยิ่งชิดยิ่งแนบกันได้เท่าไหร่โอกาสที่มันจะติดได้หรือเปอร์เซ็นต์การรอดได้ ยิ่งมีเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่รู้กี่รอบครับเยอะมากเลย เราไม่ต้องเสียดายครับ ตัวนี้ไม่ต้องเสียดายพลาสติกริบบิ้นตัวนี้ ซื้อมาม้วนหนึ่งก็ทำได้โอ้โห จำนวนเยอะมากเลย ครับ สุดท้ายเราก็มัดไว้หน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับแผลตัวนี้ ต่อไปเราก็จะรดน้ำให้มันมีความชื้นตัวนี้พอดีใส่ถุงแล้วครับใส่ถุงแล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ ถุงตัวนี้ก็จะดูด ความชื้นจากน้ำที่อยู่ในถุงมาแต่อย่าให้น้ำมันมาแช่ก้นถุงนะครับเพราะว่า รากมันอาจจะเน่าครับทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ อย่างช้าสุดนะครับ1 เดือน1 เดือนก็สามารถที่จะ ตัดเอาต้น กิ่งตัวนี้ออกจากลำต้นของมันไป แล้วก็ไปพักไว้สักครึ่งเดือนก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายๆ